เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอนุสรณ์แก้ววิเชียรผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีอำเภอบางกรวยตำบลบางไผ่พรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศของเพื่อนสมาชิกทั้ง3ท่านนะครับโดยผมขอเริ่มอย่างนี้ครับท่านประธานผมเริ่มจากประวัติศาสตร์แรงงานก่อนนะครับ ในสมัยแรกที่ยังมีไพร่มีทาสอยู่นะครับแรงงานยังต้องสังกัดเจ้าขุนมูลนายนะครับเป็นการเกณฑ์แรงงานนะครับ ในช่วงเวลาต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2398 ประเทศไทยได้ลงนามในสนธิสัญญาเบลริงกับประเทศอังกฤษนะครับมีการค้าขายในระบบเสรีเข้ามา มีแรงงานรับจ้างส่วนใหญ่จะเน้นไปที่กุลีจีนนะครับส่วนแรงงานไทยนั้นก็ยังเป็นไพร่ทาสสังกัดมูลนายอยู่นะครับจนมาถึงปี 2548 มีการยกเลิกระบบไพร่ระบบทาสนะครับแรงงานไทยทุกคนกลายเป็นแรงงานอิสระ นะครับต่อมาจนถึงวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีการประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองหรือรัฐธรรมนูญนะครับมีการกำหนดสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยเนื้อหานั้นการกำหนดสิทธิเสรีภาพสามารถถูกจำกัดได้โดยข้อกฎหมาย แต่ผมมีให้ข้อสังเกตนะครับท่านประธานศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ถูกรับรองขึ้นมานี้ไม่สามารถถูกจำกัดได้แม้กระทั่งการออกเป็นกฎหมาย เหตุผลที่ผมพูดกับท่านประธานในลักษณะแบบนี้เนื่องจากว่าผมต้องการชี้ให้เห็นครับว่าในประวัติศาสตร์แรงงานนั้นแรงงานเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่รัฐธรรมนูญของประเทศไทยจะใช้บังคับ คำถามของผมคือแล้วอะไรคือการคุ้มครองแรงงานในช่วงที่ยังไม่มีพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับหลักนั้นก็คือหลักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับนับจากปี 2475 เรื่อยมาจนถึงพุทธศักราช 2541 เราจึงเกิดพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานขึ้นมา เกือบระยะเวลาเกือบ70 ปีนะครับท่านประธานจึงมีพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานสิ่งที่ผมเน้นตรงนี้คือเพื่อต้องการให้เห็นนะครับว่าตั้งแต่ 2475 ถึง 2541 นั้นยังศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ยังถูกใช้บังคับกับผู้ใช้แรงงานอยู่ นะครับ ขออนุญาตเท้าความถึงตัวผมเองสักเล็กน้อยนะครับท่านประธานผมมีประวัติการทำงาน 22 ปี ใน 22 ปีของผมนั้นผมรับราชการ ผมทำงานบริษัทเอกชน และผมประกอบวิชาชีพอิสระ ผมขออนุญาต พูดลงรายละเอียดในเรื่องของการรับราชการ ผมเคยเป็นพนักงานอัตราจ้างหรือลูกจ้างรายวันในส่วนราชการ ผมไม่เคยได้รับเงินเดือนเต็มเดือนเหมือนเพื่อนข้าราชการคนอื่นเพราะผมเป็นเพียงพนักงานอัตราจ้าง ทุกครั้งที่มีวันหยุดราชการผมจะไม่ได้รับเงิน นะครับตรงนี้ที่ผมต้องการชี้ให้เห็นคือผมต้องการสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติของท่านเสียจำปาทองที่มีนิยามคำว่าลูกจ้างครอบคลุมไปถึงทั้งข้าราชการทั้ง ผู้รับจ้างนะครับ เหตุผลที่ผมพูดตรงนี้ เนื่องจากมีการใช้ข่าวปลอมทำลายนิยามคำว่าลูกจ้างของร่างท่านเสียนะครับโดยไประบุว่าการจ้างทำของตามประมวลกฎหมายแพ่งกับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับนี้จะขัดหรือแย้งกัน ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานถ้ากฎหมายใหม่เป็นกฎหมายเฉพาะกฎหมายใหม่ย่อมไม่มีผลเป็นการยกเว้นกฎหมายทั่วไป กฎหมายทั้งสองประเภทนี้ย่อมไม่ขัดกันตามกฎหมายใหม่ การตรากฎหมายใหม่ขึ้นมาจะมีผลเพียงว่าในเรื่องเฉพาะที่กฎหมายตราขึ้นนั้นกฎหมายเฉพาะย่อมมาก่อนหลักกฎหมายทั่วไปกฎหมายคุ้มครองแรงงานเป็นกฎหมายที่ให้สิทธิ์กับผู้ใช้แรงงานการบัญญัตินิยามคำว่าลูกจ้างให้ครอบคลุมถึงผู้รับจ้างเป็นเพียงกฎหมายให้สิทธิ์ ไม่ได้ไปบังคับหรือขัดหรือแย้งกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามที่มีการกล่าวอ้างกันแต่อย่างใด ผมย้อนกลับมาถึงคำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ผมอภิปรายในขั้นต้นนะครับท่านประธาน นี่คือเหตุผลของคำว่าทำงานพักผ่อนและใช้ชีวิต ผมไม่สบายใจอย่างยิ่งที่ได้ยินเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้บางท่านพูดถึง ผู้ใช้แรงงานว่าให้มีมติในการทำงานแต่เพียงด้านเดียว ท่านลืมไปหรือเปล่าครับว่าสิทธิความเป็นมนุษย์ของเขาเกิดมาตั้งแต่ก่อนพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานใช้บังคับ ผมถามเพื่อนสมาชิกในที่ประชุมแห่งนี้นะครับว่า คำว่ามนุษย์ของท่านเนี่ย ท่านนิยามเขาว่ายังไง ท่านนิยามเขาว่าเกิดขึ้นมามีหน้าที่แค่ทำงานอย่างเดียวเพราะเขาเป็นผู้ใช้แรงงานอย่างนั้นหรือ ผมขออนุญาตลงรายละเอียดในเรื่องของการทำงานนะครับมีการปล่อยข่าวปลอมอีกแบบหนึ่งว่า ทางพรรคก้าวไกลเสนอร่างกฎหมายยกเลิกลูกจ้างรายวัน ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับในเนื้อหาของร่างกฎหมายฉบับนี้เราระบุว่าถ้าสถานประกอบการใดมีทั้งการจ้างรูปแบบรายเดือนและแบบรายวันคู่กันไปให้ปรับลูกจ้างรายวันนั้นเป็นรายเดือน นะครับ อีกกรณีหนึ่งครับท่านประธานคือปรับลดจำนวนชั่วโมงทำงานจาก48ชั่วโมงต่อสัปดาห์เหลือ40ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ตรงนี้ผมตั้งคำถามดังๆครับเพราะว่าผมรับราชการมาก่อนราชการเห็นชัดครับว่าเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์และได้หยุดเสาร์อาทิตย์ ถ้าการบอกว่าการทำงาน40ชั่วโมงต่อสัปดาห์มันทำให้ระบบของการทำงานเสียหายระบบราชการพังไปแล้วครับ ในส่วนของการพักผ่อนครับ ในร่างของท่านเซียเนี่ยให้เพิ่มวันพักผ่อนจาก6วันเป็น10วันต่อปี ในสมัยที่ผมรับราชการบางตำแหน่งผมมีสิทธิ์ลา15วัน20วันหรือ30วัน ยังไม่รวมลากิจนะครับ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของผู้ใช้แรงงานขยับจาก6เป็น10เนี่ยมันเทียบไม่ได้หรอกครับกับข้าราชการ ในส่วนของคำว่าพักผ่อนนะครับในส่วนของคำว่าใช้ชีวิต คือสิทธิ์ในการลาคลอดและดูแลบุตรหลายๆท่านอาจจะพูดถึงแต่เพียงคำว่าลาคลอด180วันมันเยอะไปแต่ผมอยากขยายความให้ชัดเจนครับท่านประธานว่ามันเป็นสิทธิ์ลาคลอดและดูแลบุตรที่สลับกันได้ระหว่างพ่อและแม่ หลักในการเลือกห้ามปฏิบัตินะครับตัวกฎหมายฉบับปัจจุบันพูดแต่เพียงชายและหญิง การเลือกปฏิบัติที่โดยไม่เป็นธรรมไม่ได้ถูกระบุอยู่ในกฎหมายฉบับเดิม หลักของการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมคือไม่ปฏิบัติต่อบุคคลที่มีสาระสำคัญแตกต่างกันให้มันเหมือนกัน และไม่ปฏิบัติต่อบุคคลที่มีสาระสำคัญเหมือนกันอย่างแตกต่างกัน นะครับส่วนต่อไปในการใช้ชีวิตคือพื้นที่ในการปั๊มนมเมื่อสักครู่นี้เพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลได้อภิปรายไปแล้วนะครับท่านประธานเรื่องของการปั๊มนมกับสิทธิ์ในการได้รับนม ผมพูดสั้นๆง่ายๆว่าทุกอย่างในเรื่องของการทำงานพักผ่อนและใช้ชีวิตมันสรุปรวมอยู่คำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับท่านประธาน วันนี้เป็นวันที่จะวัดใจเพื่อนสมาชิกในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ว่าท่านเคยพูดท่านเคยหาเสียงท่านเคยกำหนดนโยบายกับผู้ใช้แรงงานไว้อย่างไร ผมฝากพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งในภาครัฐภาคเอกชนและวิชาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ต่างๆเฝ้าดูมือของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ครับว่าเขามองท่านเป็นมนุษย์และเขามองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของท่านอย่างไรผ่านการโหวตกฎหมายฉบับนี้ขอบคุณครับ